ครับอันนี้คือ ตรงปากแม่น้ำบางปะกงนะครับ ก็ ล่องเรือชมวิถีชีวิต ของ ชาวประมงนะครับ ประมง ตรงปากแม่น้ำเพราะว่า <coughs> ความอุดมสมบูรณ์ของ แม่น้ำบางปะกงมี ปลาเยอะแยะนะครับ มากมายทีเดียวนะครับ เป็นแม่น้ำสายหลัก ต้นแม่น้ำก็มาจากเขาใหญ่นะครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ก็ผ่านมาระยะทางไม่ได้ไม่ได้ไกลมากนะครับ ก็มา ลงสู่ทะเลที่อำเภอบางปะกงนะครับ เป็นแม่น้ำสายสำคัญ แล้วก็ <coughs> เป็นวิถีชีวิตนะครับของ แม่ริมแม่น้ำนะครับ ก็ผ่านทั้งจังหวัดปราจีนบุรี แล้วก็มาที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ นี่คือตรงปากแม่น้ำนะครับนะตรงปากแม่น้ำบางปะกงผมพอดีผม ลองนั่งเรือมาดูนะครับนะเป็นเรือก็มีเรือให้บริการด้วยนะครับเผื่อใครสนใจมา <coughs> ดู ชาว ก็เรียกว่าที่อยู่ตามแถวๆริมแม่น้ำวิถีชีวิตนะครับทั้งสองฝั่งแม่น้ำบางปะกง นะครับ ก็เข้าไป ดูได้นะครับเป็นประสบการณ์ธรรมชาติที่ดีทีเดียวนะครับปากแม่น้ำบางปะกงฉะเชิงเทรานะครับ